นี่ครับขออนุญาตยั่วคนดู โอ้โห เด้งอย่างนี้ครับ สวัสดีครับแฟนเพจมากันทุกคนวันนี้อยู่ซุปไปอยู่ที่ซอยอธิยุทธนะครับพัฒนาการสามสิบนั่นเองเข้าจากซอยมาเนี่ยฝั่งขวามือจะมีซอยลับอยู่นะครับและตอนนี้อยู่ซุปอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนาฟีซานั่นเองครับร้านนี้เนี่ยเขาย้ายที่นี่มาเป็นที่ที่สองแล้วเราเข้าไปด้านในร้านกันว่ามีเมนูอะไรน่าทานบ้างใครที่จะมาต้องตั้งใจมาสักนิดนึงนะครับเพราะว่าซอยค่อนข้างลึกถ้าหากว่ารถยนต์รถมอเตอร์ไซค์จอดรถได้สบายเพราะดูลานจอดเขากว้างมากนะครับผมหมดห่วงเรื่องปัญหาที่จอดรถเลยก็เข้ามาตรงนี้เจอกับหน้าร้านป้ายมากันชัดเจนครับดูป้ายก่อนเดี๋ยวหาว่ายังไม่ได้แปะนะครับอันนี้แปะเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็มีลายเมนูแปะโชว์ไว้ให้ทุกท่านพิจารณาละกันนะครับอย่างตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของร้านนะครับผมเป็นมะเราสวยมากนะครับนี่แค่ไปยืนอยู่ตรงนี้นี่น้ำก๋วยเตี๋ยวนี่ก็คือกลิ่นหอมมากนะครับอยากจะให้กล้องนี่มีเอฟเฟกต์เหมือนกับว่าดูซับกลิ่นไปจริงๆเลยใครที่ดูกลางคืนนี่คือหิวแย่แน่อามะครับแนะนำร้านหน่อยครับชื่อร้านจริงๆเนี่ยยูซุปไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่าให้มะแนะนำอีกทีดีกว่าครับ
ค่ะร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อนาฟีซะห์
อันนี้เป็นสูตรโบราณเลยนะครับเมื่อกี้เหมือนเหลือบเห็นเมนูพลางๆว่ามีเนื้อวากิวด้วย
ใช่ ใช่ค่ะมีวากิวมีริบอาย
อืม วากิวริบอายมีพร้อม
ก็มีค่ะใช่เนื้อสไลด์
อันนี้เขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับเมนูก๋วยเตี๋ยวที่อัปเกรดขึ้นมานะครับผมเอาง่ายๆว่ามื้อหรูหราอีกหนึ่งร้านนะครับสำหรับมื้อนี้อิ่มแน่นอนอันนี้มาย้ายร้านมาเป็นที่ที่สองแล้วก่อนก่อนหน้านี้ย้ายอยู่ที่ไหนฮะ
ใช่ อ๋อก่อนนั้นนี่ก็ไปขายที่นั่นแหละค่ะแต่ก่อนนั้นออกออกตามงานงาน
อ๋อมีออกตามงานด้วย
งานสุเหร่างานโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
ค่ะ
มแต่แต่วันนี้ก็คือย้ายไปอยู่ที่ซอยอธิยุทธอย่างที่ยูซุปบอกทุกคน
พัฒนาการสามสิบ
ก็โหลดแอปมากันแล้วก็ตามพิกัด location มาได้นะครับมาจัดมาให้ยูซุปสักสองเมนู
ได้ค่ะ
อยากได้แบบที่เห็นปุ๊บน้ำลายสอเลยอะมามีแนะนำไหมเมนูไหน
ก็มีต้มยำแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวแห้งบะหมี่แห้งก็มีค่ะ
งั้นเอาเป็นแบบต้มยำหนึ่งแห้งหนึ่งละกันเนื้อสไลด์ได้เลยมะจัดมาเลยอ่ะมะเชิญเลยฮะเดี๋ยวยูซุปรอชิมอย่างเดียวแล้วกันเดี๋ยวไปดูลีลามะหน่อยมะทำเมนูเนี่ยเป็นยังไงไปครับนี่เมนูที่เราสั่งมาแล้วนะครับทุกคนมาแนะนำกันทีละอย่างเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับตัวแรกตรงนี้นะครับข้าวหน้าเนื้อตุ๋นนะครับผมมาพร้อมกันน้ำจิ้มแจ่วเปรี้ยวๆหวานๆเผ็ดนิดๆราดซอสไปนิดนึงนะครับมาลองชิมกันเลยว่ารสชาติเป็นไงอันนี้เนื้อตุ๋นนี่เขาคีบมาดำหม้อที่เขาตุ๋นมาค่อนข้างใช้เวลากว่าจะเปื่อยขนาดนี้บิสมิลลาห์ครับ
โอเคค่ะ ค่ะ ว้าว
ตัวซอสเปรี้ยวอมหวานข้าวนุ่มทานคู่กับเนื้อเปื่อยๆอย่างเงี้ยมันเข้ากันทุกคนจะราดก็ได้จะตักทีละจานก็ได้แล้วเขามีน้ำซุปมาให้ด้วยนะอันเนี้ยซดไว้ระหว่างกินปุ๊บเผื่อใครติดคอก็ซดน้ำได้แต่ว่าเนื้อนุ่มจริงอันนี้ยอมรับส่วนจานชามนี้ครับทุกคนก๋วยเตี๋ยวต้มยำเนื้อตุ๋นนั่นเองนะครับกลิ่นนี่คือหอมมากนะครับใส่พริกนิดเดียวไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มลองดูเป็นไงบิสมิลลาห์ มีความหอมนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยคือน้ำก๋วยเตี๋ยวเขาเนี่ยไม่ใช่น้ำจางๆเป็นน้ำที่ค่อนข้างข้นนะครับเป็นสูตรโบราณเลยลองชิม โอ้กินตอนเย็นๆก็อร่อยนะฮะรสชาติน้ำแบบนี้การันตีเลย หืมโคตรแซ่บแล้วก็มีลูกชิ้นมีไข่มาให้ด้วยใหญ่มากเอาจานเนี้ยใครกินก็ต้องอิ่มแต่ถ้าเป็นคนกินเยอะแบบยูซุปก็ต้องมีข้าวเพิ่มนะฮะแต่วันนี้เราสั่งมาถึงสามเมนูเดี๋ยวมาดูเมนูนี้ต่ออันนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งเนื้อสไลด์นะครับผมเนื้อสไลด์นี่คือหยิบออกมาจากแพ็คสดๆเลยแล้วก็ไปลวกกับน้ำก๋วยเตี๋ยวนะครับมาถึงตัวเส้นกันบ้างอันนี้เป็นเส้นแบบบะหมี่เหลืองแต่เป็นบะหมี่เหลืองลักษณะพิเศษที่ตัวเส้นเขาเนี่ยจะมีความแบนไม่ได้เป็นตัวเรียวๆแบบที่เราเคยกินตามร้านอื่นๆนะถือว่านี่คือเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งเลยนะอันนี้โรยพริกนิดเดียวราดน้ำซุปหน่อยนิดนึงเพิ่มความขลุกขลิก นี่ครับขออนุญาตยั่วคนดู โอ้โห เด้งอย่างนี้ครับ อืม เนื้อสไลด์ครับ อ่ะเมนูอีกเมนูหนึ่งนะครับทางร้านแนะนำมาอันนี้เป็นลูกชิ้นเนื้อใช่ไหมจ๊ะนี่ความน้ำจิ้มเยิ้มๆแบบนี้นะครับผมย่างมีกลิ่นสโมกนิดนึงลองดูครับ ทุกอย่างเมนูอาหารในร้านประทับใจนะครับผมสมแล้วที่เป็นสูตรโบราณแม้กระทั่งตัวเส้นเองมีเอกลักษณ์ที่ชัดเจนนะครับทุกเมนูของทางร้านไม่ว่าจะเป็นเนื้อตุ๋นเมนูก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปทุกอย่างเอามา mix and match กันลงตัวได้หมดเลยนะครับผมถึงทำได้เป็นหลายเมนูให้ทุกคนได้ลิ้มลองถ้าใครมีโอกาสผ่านมาแถวซอยอธิยุทธพัฒนาการสามสิบหรืออ่อนนุชสิบเจ็ดนะฮะนี่คืออีกหนึ่งพิกัดที่ยูซุปแนะนำเลยแต่แต่แต่ถ้าใครอยู่ไกลร้านนี้มี เดลิเวอรี่ กับแอป makanhalalguide ด้วยนะฮะนี่ฮะพิมพ์ตามนี้เลยนาฟีซะห์ก๋วยเตี๋ยวเนื้อสูตรโบราณนะครับผมก็เวลาเปิดปิดถ้ามาหลังจากเวลาที่เขาเขียนกำหนดไว้ก็โทรตื้อแม่ค้าเอาเองนะครับผมแต่อย่างวันนี้ที่ยูซุปมาถือว่ามาแนะนำให้ทุกคนดูแล้วก็มาลิ้มลองได้สั่ง เดลิเวอรี่ ผ่านแอป makanhalalguide ได้การันตีทุกเมนูฟินแน่นอนสั่งวันนี้มีส่วนลดให้ทุกคนด้วยนะครับครั้งหน้าไปที่ไหนต่อรอติดตามชมเพราะวันนี้ยูซุปก็ต้องฝากท้องกับร้านนี้แล้วนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสลามอะลัยกุมครับ